หลังจากที่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้แข่งขันกันจบลงไปแล้ว เรียกได้ว่าหนึ่งในนัดที่น่าจับตามองสุดๆ คงไม่พ้นแมตช์ที่ทางอินเตอร์มิลาน พลิกนรกกลับมาเอาชนะ FC บาร์เซโลนาด้วยสกอร์รวม 7 ประตูต่อ 6 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ มีประเด็นมากมายที่ผู้คนหยิบยกมาพูดจากหนึ่งในแมตช์หยุดโลกเกมนี้ และหนึ่งในนั้นคือฟอร์มการเซฟอันสุดยอดของผู้รักษาประตูงูใหญ่ยานซอมเมอร์ กับการโชว์เซฟอภินิหารรวมๆกันทั้งเกม เจ้าตัวเซฟไปถึง 7 ครั้ง เป็นส่วนสำคัญในการพาอินเตอร์มิลานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พร้อมคว้า Man of the Match ในเกมนี้ไปครอง ซึ่งสำหรับเราๆคนที่ดูบอลก็คงรู้จักสมญานามของเขาเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือคำยกย่องและชื่อเสียงของซอมเมอร์ที่ดูเหมือนจะน้อยไปกว่าฝีมือของเขาเอามากๆ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่underrate สุดๆ คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ อดีตของยานซอมเมอร์เป็นอย่างไร ทำไมชื่อของเขาถึงอยู่ในวงการฟุตบอลยุโรปมาอย่างยาวนาน วันนี้ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้นจะพาทุกคนไปรับชมเรื่องราวของมือกาวเบอร์ต้นที่คนไม่เห็นเป็นเบอร์หนึ่งยานซอมเมอร์กันในคลิปนี้ครับ ยานซอมเมอร์เกิดวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1988 ที่เมืองมอชในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเรียกได้ว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูได้เลือกซอมเมอร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ลืมตาดูโลก เพราะคุณพ่อของเขาดานิเอล ซอมเมอร์นั้นก็ชื่นชอบในฟุตบอลและลงเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูให้กับทีมในลีกสมัครเล่น จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวซอมเมอร์นั้นชื่นชอบการเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูตามรอยคุณพ่อของเขา โดยยานซอมเมอร์เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่จำความได้ ตัวเขาก็เริ่มเล่นฟุตบอลในสวนหลังบ้านตั้งแต่เด็กแล้ว เมื่อซอมเมอร์เข้าสู่อายุ 7 ขวบ เจ้าตัวถูกส่งไปร่วมกับสโมสรท้องถิ่นของหมู่บ้านที่เติบโตมาอย่าง FC ฮาลิแบก ซึ่งซอมเมอร์ก็เริ่มฉายแววเด่นในการเฝ้าเสาตั้งแต่นั้นมา ถึงแม้จะมีรูปร่างที่ตัวเล็กก็ตาม แต่ด้วยไหวพริบ ปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม และวินัยในการฝึกซ้อมของซอมเมอร์ ก็สามารถทดแทนสิ่งที่หายไปตรงนั้นได้ ถึงแม้ซอมเมอร์จะเริ่มเล่นและทุ่มเทให้กับฟุตบอลตั้งแต่ยังเด็ก แต่ในด้านการเรียนซอมเมอร์ก็ถือว่าเป็นนักเรียนที่ดีและมีความรับผิดชอบสูง เขาให้ความสำคัญกับทั้งการเรียนและการเล่นฟุตบอลอยู่เสมอ ซึ่งเมื่อเข้าสู่วัย 14 ปี เขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับทีม FC Concordia Basel ทีมฟุตบอลเยาวชนที่มีความเชื่อมโยงกับสโมสรใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์อย่าง FC Basel และก็ได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของบาเซลหลังจากนั้นไม่นาน หลังจากอยู่กับชุดเยาวชนของทีมอย่างยาวนาน ซอมเมอร์ได้รับโอกาสลงเล่นชุดใหญ่ในปี 2005 นับเป็นก้าวแรกสู่ประตูวงการฟุตบอลอาชีพที่ยอดเยี่ยม แต่ด้วยอายุที่ยังน้อยและขาดประสบการณ์ ซอมเมอร์ถูกส่งไปเล่นกับ FC วาดูช สโมสรลูกในเครือของบาเซลลีกรองของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งซอมเมอร์ก็มีส่วนสำคัญพาวาดูชคว้าแชมป์ลีกรองมาครอง ก่อนที่จะยกระดับเวทีในการลงเล่นโดยการถูกปล่อยยืมตัวให้กับทีมร่วมลีกอย่าง Grasshopper Zurich ในปี 2009 หลังจากการปล่อยยืมตัวถึง 2 ครั้ง ทางบาเซลมองเห็นถึงศักยภาพและได้ดันซอมเมอร์ขึ้นเป็นมือหนึ่งของทีม ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบแทนด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมกับการลงเล่นทั้งหมด 170 นัด เก็บคลีนชีททั้งหมด 65 ครั้ง และเสียประตู 170 ลูก พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์ถึง 4 สมัยติดต่อกัน ซึ่งจากฟอร์มการเซฟที่ยอดเยี่ยมของซอมเมอร์ทำให้ไปเข้าตาสโมสรอย่างโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบลักที่กำลังหาผู้รักษาประตูคนใหม่แทนที่ของมาร์คอังเดร เตอร์สเตเกนที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับทางทัพต่างดาวบาร์เซโลนาซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกลัดบัคปิดดีลคว้าตัวซอมเมอร์ด้วยค่าตัว 9 ล้านยูโร แต่ใครจะคิดว่าการย้ายตัวครั้งนี้ได้สร้างชื่อของซอมเมอร์บนเวทียุโรป เพราะตลอดเวลานานถึง 8 ฤดูกาลกว่าๆกับกลัดบัคซอมเมอร์ลงเฝ้าเสาไปถึง 272 นัด ถึงแม้จะเสียไปถึง 375 ประตู แต่เจ้าตัวได้ออกแรงเซฟไปถึง 933 ครั้งเลยทีเดียว แถมเก็บได้อีก 70 คลีนชีตเทียบกับทีมระดับกลางๆ ยานซอมเมอร์ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม อีกทั้งยังมีโมเมนต์ที่น่าจดจำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการมีอัตราเสียประตูถึง 0.76 ประตูต่อเกมในฤดูกาล 2014-2015 ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของเจ้าตัวที่ช่วยพากลัดบลักจบถึงอันดับ 3 ในบุนเดสลีกานับเป็นผลงานที่ดีที่สุดของสโมสรนับตั้งแต่ปี 1978 อีกด้วย ถึงแม้หลายๆคนจะมองยานซอมเมอร์คือผู้รักษาประตูที่มีฝีมือดีมากๆคนหนึ่ง แต่การที่เขาอยู่กลัดบัคทำให้ชื่อของเขาไม่ได้ถูกยกไปเทียบกับเบอร์ต้นๆของโลกในช่วงเวลานั้น ไม่ว่าจะเป็นมานูเอล นอยเออร์ของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก มาร์คอังเดร เตอร์สเตเกนของบาร์ซ่า ทั้งที่ฝีมือของซอมเมอร์ก็ไม่ได้เป็นรองขนาดนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วโชคชะตาก็เป็นดั่งนิยาย เมื่อหนึ่งในคนที่เขาตกอยู่ใต้เงาอย่างมานูเอล นอยเออร์ได้รับบาดเจ็บหนักช่วงกลางฤดูกาล 2022-2023 ทำให้เสือใต้ต้องหาผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้ ซึ่งซอมเมอร์คือคำตอบที่รวดเร็วและตรงจุดที่สุด พวกเขาเข้าทาบทามในทันที ซึ่งถึงแม้จะเป็นคู่แข่งในลีกโดยตรง แต่ทางกลัดบัคเข้าใจและให้เกียรติซอมเมอร์ สุดท้ายจึงเลือกปล่อยตัวเขาเพื่อเปิดทางให้ได้รับโอกาสกับทีมใหญ่และลงเล่นในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยค่าตัวราวๆ 8 ล้านยูโร ซึ่งหลังจากที่ซอมเมอร์ย้ายมาเจ้าตัวก็ได้ลงประเดิมเฝ้าเสาให้กับบาเยิร์นในทันที ตลอดครึ่งฤดูกาลที่อยู่กับเสือใต้ซอมเมอร์ลงเล่นไปทั้งหมด 25 นัด เก็บ 8 คลีนชีตเสียไป 31 ประตู แถมมีส่วนช่วยในการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งถึงแม้ซอมเมอร์จะโชว์ฟอร์มได้ไม่เลว แต่สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมานูเอล นอยเออร์หายจากอาการบาดเจ็บ และมีแนวโน้มว่าจะกลับมายึดตำแหน่งมือหนึ่งในฤดูกาลได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งทำให้ซอมเมอร์เริ่มพิจารณาอนาคตของตัวเอง เพราะตัวเขายังต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในช่วงที่ยังอยู่ในวัยสามารถเล่นระดับสูงได้ เข้าสู่ช่วงเดือนสิงหาคมปี 2023 ซอมเมอร์ตัดสินใจย้ายไปอินเตอร์มิลานเพื่อรับบทผู้รักษาประตูตัวจริงแทนที่ขององเดร โอนาน่าที่ได้ตัดสินใจย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถึงแม้จะมีความคาดหวังไม่น้อยกับผลงานที่โอนาน่าทำไว้และช่วยทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศศึก UCL ในปีนั้น แต่ซอมเมอร์ในวัย 34 ปีณเวลานั้นก็แสดงถึงความนิ่งด้วยผลงานในฤดูกาลแรก เจ้าตัวเฝ้าเสาไปทั้งหมด 45 นัดในทุกรายการ เก็บคลีนชีตไปถึง 25 นัด แถมมีเปอร์เซ็นต์การเซฟสูงถึง 94% พาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาและโคปาอิตาเลีย ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนั้น นอกเหนือจากการที่ซอมเมอร์จะเซฟอุตลุดพาทีมเข้าชิงชนะเลิศศึก UCL แล้ว ก็ยังมีลุ้นที่จะพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาติดต่อกันเป็นสมัยที่ 2 อีกด้วย ซึ่งในนัดชิงชนะเลิศ พวกเขาจะต้องดวลกับอีกหนึ่งม้ามืดที่เรียกได้ว่าฟอร์มแรงสุดๆ อย่างปารีสแซงต์แชร์แมง และในครั้งนี้สปอตไลท์ที่เขาสมควรได้รับก็มาถึง ทั้งประเด็นที่นัดนี้จะเป็นการดวลกันระหว่าง 2 ผู้รักษาประตูที่ฟอร์มดีที่สุดในรายการอย่างยาน ซอมเมอร์ และจิอาลุจิ ดอนนารุมมา แถมจะเป็นการกลับมาเล่นที่มิวนิกณสนามอลิอันซ์อารีนาซึ่งเป็นสนามเหย้าของบาเยิร์นมิวนิกทีมเก่าของซอมเมอร์ ทำให้การกลับมาเล่นที่นี่มีความหมายพิเศษสำหรับเขาอีกด้วย เราคงต้องตามดูกันต่อว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร โอกาสในการเฉิดฉาย คำยกย่องที่เจ้าตัวสมควรได้รับที่อาจจะมาช้าเสียหน่อยในบั้นปลายอาชีพ และนี่คือเรื่องราวที่ใกล้ได้บทสรุปของมือกาวเบอร์ต้นที่คนไม่เคยเห็นเป็นเบอร์หนึ่งอย่างยาน ซอมเมอร์ หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ